นั่งอยู่สุดท้าย เพื่อจะมาถึงแห้งแล้วเนี่ย นะทำหน้าตาเป็นคนมีตังค์ดิ ไหนกินชิมให้ดูดิชิมให้ดู กินน้ำอะไรนะน้ำอะไรเนี่ยน้ำอะไร โอ้ซุปซุปซุปเอ้ย อะไรนะที่หนึ่งอะไรนะที่หนึ่งอะไร <laughs> กินได้เยอะเปล่าดูดิโอ้หมดกะละมังเลย ไหนดูหลักฐานนี่หลักฐาน ไหนดูราคาที่เท่าไหร่ โอ้ ไม่ไม่เห็นชัดเลย ยิ้มหน่อยดิยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย